จอยแท้คุณภาพดีราคาถูกส่งเร็วทันใจของแท้ชัวร์ไม่มั่วนิ่มต้องที่นี่เลย Chalarm Shop ลิงก์ใต้คลิปครับผมลุย โอเคกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมอันเนี้ยขอถามหน่อยท่านผู้ชมใบเนี้ยยังคุ้มอยู่ไหม เพราะว่าผมเปิดมา3ใบแล้วนะคือ EC ออกทุกใบเลย ขอถามหน่อยใบเนี้ยคุ้มอยู่ไหมมันพึ่งดวงเยอะไปเหรอ EC มันออกบ่อยมากเลยว่ะ เชื่อชาวเน็ตกดไปอันนึงฮะ อ่ะ บวก8อีกอันนึงอะ ชาวเน็ตบอกคุ้มกูลอง ชาวเน็ต มีอะไรแนะนำอีกอะ เหลืออีก83ตัวเนี่ยอันเนี้ยอยากแก้มือหน่อยผมเปิดมา3ใบนะ EC มีแค่10ตัวนะครับ แม่ง ออกโคตรบ่อย บอกเลยอะ ผมไปสุ่มไอ้แบบ5ตัวแม่งยังดีกว่าอีกอะอันนี้ใช่ไหมเนี่ย18 ล้านนี่ ชาวเน็ตบอกดีชาวเน็ตบอกได้บวก8โด ขอให้มาใบแรก โอ้โหบวก5ตตินี่ไง โอ้โหไปเงยบวก5ตติปี07ด้วย ทำไมไม่06วะไอ้เหี้ยชาวเน็ตแม่งหลอกกูอีกแล้วสัตว์เอ้ยกดตรงคอควายแล้วกันนะฮะถ้ากูไม่ได้บวก8กูก็ควายอะประมาณนั้นแหละ เมาหาย ชาวเน็ต จงดู บวก8บวก5ว่ะทำไมไม่เอาปี16ทำไมไม่บอกเมื่อกี้ล่ะครับ เพื่อนบอกช้าล่ะครับ เปิดนักเตะไทยโคตรคุ้มเอาว่ะร้อนเผาบอกเลยอะ ร้อนจริงอะเนี่ยโอ้ใบนี้ผมเปิดมา3ใบแล้วนะฮะ EC ทุกใบ บอกเลย วันนี้ขอแจ่มๆครับ ตำนานมานี่เคลียร์ มาลุยเลยครับผมได้โดบวก7ตีขึ้นบวก8แตก <laughs> สมหน้าชาวเน็ต ตีเองอะ บ้าหรือเปล่าบวก8ใครจะไปติดกันเขาไม่ใช่ตีกันนะเขาซื้อกันนะ จังหวะนี้ EC อย่าได้มา ขอตำนาน ตัวไหนก็ได้ครับผมกูกราบนะครับเสียงสั่น แม่งโอ้โหผมสั่นจริง รอเพลงเปิด เมสซี่ เขาเทพ จะขอไอดีด่าพ่อกูแล้ว ท่านผู้ชม อีกไอดีนึงอย่าเพิ่งเปลี่ยน password หนีนะครับผมในรูปเนี่ยเห็นป่ะ EC อ่ะมีแค่เนี้ยตัดแล้วมึงออกทุกใบเลยครับ โคตรเหี้ยเลยว่ะใบนี้ผมไม่เอาละจัดไปครับหนึ่งโอ้โห120,000เลยเหรอแลกหมดเลยไหมเนี่ย ไม่อยากแลกหมดเลยว่ะไอ้เหี้ยเจ๊งแล้วแบบรู้สึกแย่ นะ มึงเอาจริงเหรอเนี่ย เฮ้ย เอาเหรอเอาจริงเหรอ เอาหมดเลยวะ เอา ไอ้นาหมดเลยมา มึงบ้าแล้วมึงเห็นมึงไม่เห็นเหรอเมื่อกี้ โคตรเจ๊งเลยนะ โอ้โห ไอ้นาแม่งเอาเรื่องไว้ มึงบ้าแล้ว จัดไปครับรอแจ็คพอตนี่แจ็คพอตเยอะกดเลย10ตั๋ว นี่ได้ตั๋วเท่าไหร่มันได้แจ็คพอตทุกอันเลยว่ะเฮ้ยมันเป็นสูตรนะฮะท่านผู้ชมคือแบบ รอแจ็คพอตเยอะๆเว้ยแล้วกดเว้ยมันจะได้แจ็คพอตเว้ย โอ้โหเอาวะเดี๋ยวแม่งรอแจ็คพอตนี่แหละ รอสักแบบ 70-80นะชาวเน็ตนะ คนจริงก็งี้เอาวะโอ้โหมึงเชิดชูกันไปแล้ว เชิดชูไปดิ เจอคนจริงว่ะเดี๋ยวรอแจ็คพอตขึ้นนะฮะเดี๋ยวรอสักประมาณ50อ่ะ กดเลย โอ้มึงขึ้นสักทีเหรอครับ กดละ47ไปแล้ว100 100เท่าไหร่แจ็คพอตแจ็คพอตไม่มาแต่ว่าได้62ตั๋วก็ยังดีปะ ก็ยังดีปะเฮ้ย80แจ็คพอต80แจ็คพอต80นี่ไงแจ็คพอต87โอ้โหแม่งได้แจ็คพอตทุกรอบเลยกด10ทีเนี่ยสุดยอดว่ะมันเป็นสูตรนะท่านผู้ชม รอแจ็คพอตขึ้นน่ะ แล้วก็กดอ่ะมันจะได้แจ็คพอตไป เนี่ยเห็นป่ะชาวเน็ตแม่งบอกผมมาเมื่อกี้ผมไม่70แจ็คพอต70กดทันไหมวะ โอ้โหไปทันที่35แม่งเอ้ยกดช้าไป โอ้โหกดช้าไปนิดเดียวมันขึ้น70แล้วแบบหวบลง35ไปเลยตอนนี้เรามี910ตั๋ว มันก็ต้องอันนี้ป่ะวะ ท่านผู้ชมไอ้นาว่าไงนะ เอาวะ หรือว่าเอาอื่นเอาแมนยูไหมเด็กผีอะเด็กผีต้องแมนยูปะวะ <laughs> มึงบ้าแล้วเอาแมนยูกูก็บ้าแล้วท็อป30โอเคมันต้องใบนี้แหละ900ตั๋ว ใครเคยเปิดบ้างอะใบเนี้ย เอาละไอ้เหี้ย อ๋อย ใบเดียวเลยอะ ใบเดียวเลยนะครับ เพื่อนๆครับชาวเน็ตครับเจ๊งอย่าด่ากูนะครับ900ตั๋วเกิดมายังไม่เคยจะเปิดเลยอะโคตรจะแพง คนจริงว่ะ มึงบ้าแล้วบวก5มาใบหนึ่งกูก็เฮแล้ว35 ล้านก็ถือว่าแพงใช้ได้นะ2 ล้านไปดิ19 ล้านก็มาเมสซี่อีกแล้วนะมึงเนี่ย ลามอสเมสซี่มา2รอบนะ โด นี่ไงนะใช่ป่ะไอใบนี้ใช่ป่ะท็อป3บวก5ถึงบวก8ใช่ป่ะ จัดไป เขาบอกคุ้มค่านี่ไง500 ล้านไปดิโอ้โหบวก6ไปวะ บวก6ครับเพื่อน เจอกูดิกะลีน่งกะลีน่าไม่ได้แดกกูหรอกดวงกูเทพอะครับนี่ดวงเทพ <laughs> ไอดีเมื่อกี้ไหมเจ้าของไอดีด่าพ่อแล้ว อุ้ยตำนานกองหลังก็มีให้เปิดด้วยว่ะ มันจะเทพเกินไปแล้วอ่ะ จังหวะนี้อ่ะ ไปด้วยความรวดเร็วเลยกูอยากเปิด ตำนานแล้วครับ ชาวเน็ตครับ ดูดิ ตำนาน2ใบโอ้โห18ใบ จะได้เปิดใบอื่นเมื่อไหร่วะเนี่ย มันเยอะมาก18ใบฮะผมได้ไคเวิร์ดพี่ใช่เหรอจาก900ตั๋ว ขอให้ได้นะครับถ้าได้ไคเวิร์ดนี่ถือว่าคุ้มมากนะ คุ้มบอกแล้วใช่ใช่เออยอมละยอมละไอปี16ใช่ป่ะปี16บวก5บวก8ใช่ป่ะเออคุ้มจริงว่ะโทษโทษ โอ้โหเนี่ยไม่เชื่อชาวเน็ตไง ชาวเน็ตแม่งก็แบบเขารู้เยอะกว่าเขารู้เยอะกว่ามึงอะพี่มึงมันเด็กโปกอะพี่มึงไม่เคยเปิดมึงไปเชื่อคนอื่นนะ มึงก็แบบโอ้ยทำเป็นสดทำเป็นเซียนไปวันๆนะ มึงต้องฟังคนอื่นบ้าง ใช่ไหมครับชาวเน็ตครับ เนี่ย ชาวเน็ตมันก็มาด่ากูเนี่ย กูไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมต้อง โดนด่าทุกวันเลย อันนี้ไม่เปิดละ15ใบแม่งเสียเวลา ชาวเน็ตแม่งรีบ ชาวเน็ต ดูไว้ ความเทพ ผมรู้ว่าชาวเน็ตรีบ เพราะฉะนั้น15ใบเมื่อกี้กูไม่เปิดละ ไปเปิดทีหลังแล้วกัน จังหวะนี้ แม่งมาชัวร์ CP เบสิบ เพลงจังหวะโดน ฟังเสียงอยู่ไป นี่ไงโรนัลโดผมบอกเลยนะครับว่ากาลีน่าเนี่ยไม่ได้แดกกูหรอกมึงปรับ rate ไปเลยครับ บอกเลยนะเนี่ยตัวบนสุดเลย หรือเปล่าก็ไม่รู้แหละกูบอกว่าเคลมว่าบนสุดไว้ก่อนเพื่อความแบบดูดีไง โอ้โหบวก2ถึงบวก5ได้บวก3อ่ะเห็นปะ โอ้โหมา ต่อไปฮะ เอานี่แล้วกันกองหลังตำนาน รวม World Legend World Best จัดไป เพลงแม่งมาพอดี กดค้างรอ กดไป นี่ไงคาร์ลอสพันล้านอีกใบว่ะ โอ้โหแม่งเสียวได้แฟรงค์เดอบัวชิบหายเลยเมื่อกี้ บอกเลยตามตรงครับโอ้โหใจหาย เพื่อนโอ้โหชาวเน็ตแม่งงงไปดิ ดวงกูดีขนาดนี้ได้ยังไง ความเทพอะคาร์ลอสไป <laughs> มา ใบสุดท้ายฮะ World Legend Top 30 ราคาสูงสุดราคา900ตั๋ว จัดไป เพลงมาใบนี้ เปิดสักที กดเบ้าหายฟังจังหวะเพลงฮะ นี่เริ่มแล้ว intro ท่อนฮุกมาละท่อนฮุกมา ตัวอะไร VR C-Man เดี๋ยว C-Man ไม่เอา มาโอเว่นไม่เอาดิกุลิตพูดถูกพูดดีเป็นเลขก็ได้ กองหลังชัวร์ มาแล้วท่อนฮุกมาแล้ว รอนิดนึง อีกนิดนึงเปิดไป โอ้ยฮาจี้เพื่อนอย่าลืมนะว่าเราเติมไปแค่1,200เองนะได้มาเป็นหมื่นล้านแล้วเนี่ยมันคุ้มแล้วมันคุ้มแล้วโถอะไรนะครับชาวเน็ต ไงอะไรไงอะไร กากอะไรมันคุ้มแล้ว มันคุ้มแล้วมัน อะไรอะไรตึงโป๊ะไปดิ ไม่เจ๊งไม่คุ้มเหรอ เฮ้ยจริงเหรอ นั่นแหละไม่เจ๊งไม่คุ้มนะแต่ถ้าใบอื่นอะรวมใบอื่นด้วยมันก็แบบ โดนโดอีกพันล้านนะอย่าลืมนะ พี่ไวเป็นเกย์ไหมไม่ครับแต่เคยมีผัวเป็นผู้ชายอยู่ฮะ หนึ่งหนึ่งไม่สัตว์เอาอะ ท้าใครวะเนี่ย เอามึงด่ากูเต็มเลยเว้ย อิจฉาเว้ยก็อิจฉาไปดิ ดวงมันดีอะเห็นป่ะ โอ้ เจ้าของไอดีไม่ตอนนี้ยิ้มตายห่าแล้วเนี่ยรวยตายห่าแล้วเนี่ย คุ้มตรงไหน <laughs> คุ้มแล้วมันได้โดมาอีกตัวไงพันล้านเมื่อกี้จำไม่ได้เหรอ พี่ผัวหนูท้อง <laughs> ผัวน้องท้องได้ยังไงล่ะครับ แหมแล้วมาบอกพี่แล้วจะให้พี่ช่วยยังไงล่ะฮะ มาตีบวก8ฮะคุณผู้ชม เมื่อกี้บอกเลยใจสั่นมาก ชิวๆไป โอ้มีไอเทมด้วย ไม่มีแต้มอ่ะ <laughs> ตีบวกให้หน่อย สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม ทำไมไม่เอาหน้าขึ้นผมไม่มีกล้องครับเนี่ย คือแบบตีบวกอะตีตัวล่อไม่เคยแตกเลยอะตัวล่อนี่อะไรของมึงวะเนี่ย เพื่อนตัวล่ออะมึงก็แตกให้กูบ้างก็ได้ โอ้ ตัวล่อนี่ไม่ติดจัง บวก8เบนเซม่ารับใหม่วันนี้ไม่น่าบวกแล้วฮะโอเคติดแตกถึงตัวครับจะเอาอะไรไปติดวะแหกนี่ไงเดี๋ยวดิเผื่อติดนะ บวก4โดใจเย็น เฮ้ยมันชนไปกี่ทีแล้วเนี่ยปล่อยแม่งเลย โอ้โหจังหวะนี้ อินเนสต้า เรียบร้อย เซ็งว่ะกูคืนนะฮะ เผื่อได้บวก7มานะ สัตว์แตก ครับแตกครับ เหงาคนเดียว โอ้โห ว้าวท่านผู้ชมครับ กูคืนได้บวก7ว่ะ โอ้โห มาได้ไง มาได้ยังไง มาดิเมื่อกี้เป็นตัวล่อใช้ตัวเองเป็นตัวล่ออ่ะ ความเทพมันอยู่ตรงนี้ มา ลุย รอบนี้เอาจริงละ คราวนี้ผมจะไม่พลาด ผมจะ จ้องดู เมาส์หายแล้วชน3ทีหนึ่งนับไปแล้วนะฮะ2ฮะอีกทีหนึ่ง ปล่อย อินเนสต้า08แดง จังหวะ คือรู้อยู่แล้วแหละว่ามันจะไม่ติดหรอกแต่ว่า มันก็แบบ แอบหวังไง คือแบบตีรอบแรกอ่ะ กูคืนได้บวก7อ่ะ7บวก5กูคืนได้บวก7อ่ะมีที่ไหนอ่ะ เอาวะแม่งโทรมาเลยเว้ย ไม่รับได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวมึงโทรมาดิ ใครโทรมาวะเนี่ยมึงรับก็ได้วะ เจ้าของไอดีมึงโทรมาป่ะวะเนี่ย ฮัลโหลสวัสดีครับ เอาเหี้ยโทรมาไม่คุยกับกูด้วย
เป็นไงวะเป็นไงวะ
เป็นไงบ้าด้วย
เอาอะไรวะพี่เออพี่ไวครับสวัสดีพี่
สวัสดีครับไอ้เหี้ยโอเป็นไงวะเป็นไงวะไอ้สัตว์เฮ้ยแค่นี้ก่อนพี่ stream อยู่ครับ
ครับ
ไอ้เหี้ยอยู่ดีแม่งโทรเฉยไอ้สัตว์ มึงโทรมาทำไมล่ะกูจะกู้คืนนักเตะเนี่ย โอ้โหมึงโทรมาตั้งกลางรายการมึงอยากออกกล้องใช่ปะล่ะ